ศูนย์สมาธิประทีปโลก สถาบันค้นคว้ากฎแห่งกรรมสากล ที่เห็นอยู่นี้คือทัศนียภาพที่ถ่ายจากโดรน ของศูนย์สมาธิประทีปโลก ตั้งอยู่ที่บ้านสำนักโก ตำบลไร่รถ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี พระประธานในศาลา 10 พฤศจิกายน 2562 เป็นกฐินอุทิศ เป็นกุศลแด่บรรพบุรุษ สาธุชนก็กำลังทยอยกันเข้าสู่ศาลา สาวๆก็กำลังนั่งคุยกัน แม่ชีก็ยืนคุมเชิง ยืนเฝ้า ซุ้ม ขายจำหน่ายสังฆทาน ต้นกฐินของหลวงพ่อมั่นคงได้อันนี้ก็ได้หลายบาทอยู่ได้ล่ะ ประชาชนก็กำลังทยอยกัน รับประทานอาหารก่อนที่โรงทาน ก็มีโรงทานเยอะนะโยม ก็ขออนุโมทนากับคณะโรงทานทุกท่าน ต่างคนต่างก็ประดับประดา บริวารกฐินของตัวเอง ก็มาติดต้นกฐินซะหน่อย โอ้ลูกหลานมันไปไหนหรอเนี่ย ก็นั่งพักกันหลังจากที่รับประทานอาหารกันแล้ว กลุ่มนี้ก็เพิ่งมาถึงเอาอะไรคะไล่ตามสบายเลยนะคะแหมงวดนี้สองเด้อ หรือว่าขายได้สองถ้วยก็ไม่รู้ นี่โรงทานอาเมงอาหุยอาเบน อันนี้ยังหนุ่มอยู่นะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ก็อันนี้ก็ได้อ่ะนี่คือกลุ่มพญายมนี้ คุณสาวๆก็กำลังแต่งตัวคุณเมย์ปีนี้แต่งเป็นเทวดา คุณโบเป็นคนแต่งให้ หลวงพ่อมั่นคงก็รับกราบลูกสามเณรจากวัดชีทาราม หลวงพ่อมั่นคงหลวงปู่พระครู กำลังต้อนรับลูกหลาน หลังคาศาลาของคุณสมนึก คุณเพตตี้ นี่คือห้องอัดเสียงของเรา ตอนนี้ภายในศาลาก็กำลัง ซักซ้อมกระบวน ลำไปก็ได้นะลูก ลำไม่เป็นค่ะ คุณฟ้าคุณเมย์ ข้างหลังก็เป็นเทวดาได้หันเทวดาขึ้นหน้าไปอย่างสิวะ เล่นโทรศัพท์นั้นได้เทวดา อดีตก็ท่านพยายมมีสองเขานางอัสรา บรรยากาศ บนถนนอันเนี้ย คนหมวดประยุทธ์ถือธงพระรามนำหน้า ปีนี้ให้แต่งแบบโบราณโบราณ ขบวนนางฟ้า คุณเมย์คุณฟ้าคุณฟ้าถือบาตร คุณเต้แต่งตัวเป็นพระนเรศวรได้
เดินดีๆนะพวกเอง
นี่พญายม นางสราตามหลังพญายม คุณเบสนี่คุณเบส คุณบอสปีนี้ก็แต่งตัวกันแบบ กุมาร <laughs> วิธีการอุ้มน้องอายมั้งน้องโบ คุณยายนัตยาแม่ชีมนน้องๆนักเรียน บรรยากาศการแห่กฐินเล็กๆของประทีปโลก 2562 ถ้าเราจัดขบวนสวยๆเนี่ยก็ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งถวายเป็นพุทธบูชาเนาะ
ถึงจะร้อนยายก็ทนได้
อันนี้ก็เป็นชื่อของบริษัท โอ้เงินนกยูงลำแพนออกเป็นเงิน ผู้ใจยายก็กางร่มอากาศมันร้อนหน่อย กลุ่มบ้านสร้างสุข กลุ่มนี้ก็แต่งพยายมมาในบ้านสร้างสุข เอาหุยถือต้นเงิน ลุงอาจเนี่ยจำได้แล้วนี่ก็รถจอดไว้ริมถนนข้างนอก เพราะข้างในเต็ม วัดเราเล็กๆ ประชาชนบอกว่าปิสวยดีบอกงั้นแต่ว่าอาตมาว่านี่แค่หนังตัวอย่างมันก็ไม่สวยหรอก เพราะเวลาเราจำกัดมาก 2562 ท้องไร่ท้องนาเนาะยัง มีอยู่มากมาย แต่อีกสัก10 ปีข้างหน้าไม่รู้เหมือนกันว่าจะกลายเป็นอะไร เพราะตอนนี้นายทุนก็ทยอยออกมา ซื้อที่ดินแถวนี้กันมากขึ้นเรื่อยๆ ฝนฟ้าก็แล้งลงเรื่อยๆพวกเราก็ไม่เป็นไรก็ตั้งใจทำบุญกันต่อไปเรื่อยๆเพื่อสร้างบารมี เอาติดตัวไปในชาติหน้าตอนนี้ก็เข้ามาถึงศาลาแล้ว การทอดกฐินนี้ ทำได้แค่ปีละครั้งนะญาติโยม ตั้งแต่วันแรม1 ค่ำ ไปจนถึง วันแรม15 ค่ำ เนี่ยคือ15 ค่ำเดือน12ก็หมด ฤดูกาลกฐิน ปีหนึ่งพระพุทธเจ้าอนุญาตให้ ทอดกฐินได้เพียงเดือนเดียว และวัดหนึ่ง ก็รับกฐินได้แค่ครั้งเดียว ต่อปี ภาพสวยๆนะอันนี้มีนางฟ้าทำบุญมันต้องมีนางฟ้านะปีนี้คุณเต้ก็ถวายบาตรประดับเพชรนะสวยงามราคาคงหลายตังค์อยู่ คุณเต้นี่ก็ตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญบารมี พระสงฆ์ก็กำลัง ให้ศีล อากาศก็ร้อนหน่อยทนเอา เพื่อความสวยงาม อ้ายฮ้อนแน่ก็บ่เป็นหยังดอกเอาบุญ ใครๆก็จำหน้ากันเอาเองนะ กฐินมี อยู่หลายแบบที่ประเทศไทยเราประดิษฐ์ขึ้น มีมหากฐิน กฐินหลวงคือกฐินที่พระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นผู้ทอดถวาย กฐินราษฎร์ก็คือประชาชนเราเป็นคน ถวาย จุลกฐินคือกฐินที่ เย็บย้อม ทอตัดเย็บย้อม ย้อมแล้วก็เย็บ แล้วก็ถวายในวันเดียวกัน24 ชั่วโมงเนี่ยต้องทำให้เสร็จ ผ้ากฐินนั้นจะเป็นผ้าที่ซื้อมาจากร้านก็ได้ ผ้ากลางเก่ากลางใหม่ที่ใช้ได้อยู่ก็ได้ ผ้าเก่าที่ใช้ได้อยู่ก็ได้ ทอด3ผืน1ผืน2ผืนก็ได้ หรือจะเป็นผ้าดิบ สามารถนำมาย้อมเป็นผ้าจีวรก็ได้ สมัยก่อนในผ้าหายากมาก เมื่อออกพรรษาแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงพุทธานุญาตเนี่ยให้พระสงฆ์พากันออกไปหาผ้ากัน ตลอด3 เดือนไปไหนไม่ได้ หาผ้าก็ภายใน1 เดือนด้วยนะ ไปเอาตามกองขยะบนซากศพผ้าห่อศพอะไรก็แล้วแต่เอามา ถ้าโชคดีได้มาคนละผืน2ผืนผืนเล็กๆน้อยๆเนี่ย แต่ผ้าห่อศพก็เอามา ซักซะก่อน ซักให้สะอาดต้มซะก่อนค่อยมาย้อมมาเย็บกัน แล้วจากนั้นก็ ลงมติ ประชุมว่าจะมอบให้ใครดีเรียกว่า กรานนั่นเองกรานเนี่ยจริงๆกรานเป็นภาษาเขมรแปลว่าดึง กฐินแปลว่าไม้สะดึง คือเมื่อตัดเย็บผ้าเมื่อได้ผ้ามาแล้ว เย็บเรียบร้อยแล้วหรือก็มาขึงใส่ผ้า ขึง ให้ตึงดูซิว่ามันมีขาดมีอะไรตรงไหนอีกก็เย็บ ขึงสี่มุมจึงเรียกว่ากรานนั่นเอง กรานแปลว่าดึงดึงดึงให้ตึง ดึงกฐินว่าไม้สะดึง หมดเวลาซะแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนต่อไปก็จะมาเล่า รายละเอียดของบุญกฐินให้ฟัง ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่เป็นเจ้าภาพในปีนี้และในปีต่อๆไป สาธุ